พี่เนกจ่าย
สวัสดีค่ะอยู่กับ
ค่ะจาก
เสื้อตัวสิบบาท
สาวโบสายลุยนะคะนี่ก็กลับมาแล้วค่ะ
ไม่รู้พี่เนกบอกอย่างนั้นเลย
เสื้อตัวละ
เราเราได้เสื้อ
ยี่สิบแค่นั้นแหละเอามาสกรีน
เรือเสื้อตัวเท่าไหร่นะ
ฮะ
ตัวละ
ตัวละ
ตัวละหมื่น
ตัวละสองหมื่นใช่ไหมกี่ตัว
หมื่น
เห็นพี่เนกเอาตังค์ไว้ให้สองหมื่น
สิบตัวตัวละหมื่น
สิบตัวตัวละหมื่นนะคะ
បានជាតាងអូយតាងនោះនៅហូត ចេញមកទៀត เตา
เนี่ยใส่สบาย นะ
อ่า
ใส่สบาย
มีทุกสีแล้วทุกคน สามารถ ซี เอฟ ได้นะคะ ตัวละสองหมื่นห้า ดูค่ะ มีสีแดงนำสีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง สีดำ สีฟ้า เอาสีน้ำเงินนะคะ สีดำ สีม่วง สีชมพู สีแดง สีเขียว และสีอย่างอีกอยู่ในนี้
เราเร่งมาตีตอนนี้เราเจ็บ
มีสีฟ้าด้วย
อีกนิดเดียวเองเสร็จแล้ว
เห็นว่าช่างเดินเกือบเหยียบเรา
สีฟ้านะคะ
เสร็จแล้วก็รถเราเลย
อันนี้ก็
ให้รถอยู่ในอ่ะคันหนึ่ง
ไปโยสามสบายมันดอก
สัญญาป่ะแม่
ช่างเดิน
อันนี้ก็เป็นสัญญานะคะ
ตัวเขา
รับรถ
ส่วน
สองห้าห้า
ไอ้เด้งมือสามสบายมันดอก
ตัวแรก ตัวแรกอยู่ที่หน้าอูเลย
อืมก็กลับมานะคะ หลังจากเดินทางไกลกี่กิโล
ไม่เกินสามเดือน
ฮะ
อันยี่สิบบาท
เดือนละเท่าไหร่
โอ้โห สาวนนท์ดำซิ่งของเราก็ไปอาบน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ประมูลนะคะ ประมูลเสื้อ ใครอยากได้เสื้อ <laughs> ขายค่ะ ขาย แก้วไข่แตก ขายค่ะ ขายนะคะ ขายค่ะทุกคน แต่เสื้อนี่อ่ะสวย เป็นตาใส่สบายอีดีได้คือเขาอยู่ได้ว่าอยู่ได้ล่ะ
ចែកលូដងពាក្យស៊ីមួយគ្នា
อืม หอมอีกพี่น้องเลย
อีกแล้วพี่ มาจากนครสวรรค์
<laughs> เงิน เงินแพงนี่พี่น้องนี่ <laughs> ของแพง ของแพง <laughs> มาตั้งไกลตั้งกวางพี่น้องเอ้ย เดินทางไปบักไกลยังได้เสือมาฝาก
แค่นี้ก็มาจากช่องโจ
ไอ้จับอนุเจ็ดพัน
ก็สั่งไป
แปดพันนั่นเลย
บ่
เอามาคืน
เจ็ดพันห้าเจ็ด
อืมความติดให้ดู
เรา เจ็ด ขาตัดมัน
ดูเขาใส่เสื้อนะคะ
โอ้ย
ไอ้ยัว
เอาแม่เลย
ใคร พ่อนะ
เออ
แต่ไม่ได้ก้มดูเพราะ
ออมดัง
ก็เลยโยตามมือเรียแม่ยัวปีเบา
จอ
แมน
จอสอนนะ
โยมมันเบาก็ซ่องเวียวิ่งกันนะ
สอนแม่นอยู่
สอนบินห้า
เอาโยม
ตัวบินหก
กะซองวิ่งหันลา
จะว่าจะติดไงแม่ปีเบามาปราบจัดแต่ทำไมหมดได้จะเมืองเราเตี้ยนี่จัดมุมได้
เตี้ย ตี้
ดูง่าย
จะเมืองเรา
บอกว่าอย่าใส่อย่าใส่ไปใส่เฟื่องกองบักใหญ่เอบเล็บมันก็กินแต่เฟื่องแล้ว มันบ่กินหัวอาหารพอดี กล้วยสองตัว
เต้
หลังพวก
ฮะเตี้ย
นี่อนุสิพวกเต้หาโนโกรนเนี่ยแล้วเนอะตู้จุนเนี่ย
อ่าคอน คอน คำเกิงคำเกิงพวกกินละพอยพอยได้อยู่เพื่อที่ใช่ไหนเด้
พอตื้อเงี้ยพอเรากระปุกอ่อนเนาะ
อืม
អានេះគឺលពុះកប្លេនោះដាក់ ឲ្យពូ ទៅនឹង ទី
ไอ้ซึมบาคอนปฐมปีอันนี้อักใบนี้เพาะมือเฮ้ย
เอาสีหยัง
ใบตาควร
เดี๋ยวเอาสีหยัง <laughs> สีน่าสีแบ่งผูดกันนะ
ใบบัง
ใบใหม่
อะไรตี
พอเอาสีดำนะถูกแล้ว
อะไรกระทง
ไม่เอาหรอกของสีดำเคยชอบที่ไหนคนดำ
เอาเอาสีชมพู
อยากโต
พอถูกกับสีชมพู
โอ้นี่สีม่วงนี่
พอเอาสีม่วง
ให้มันดำดำขึ้นผมบ้านเปียได้เอาโฆษณาผมบ้านเปียนะมุ้ยเหรอ
พ่อราคาแพงนะนี่หนูจะบอก
เออสองล้านนะ
<laughs> สอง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 ล้าน
แต่ว่ารับรถก็ได้
รับรถก็ได้อีกใช่ไหม
ไม่จริงก็ต้องให้เลยเนาะ
บอก
ไปยืนถ่ายรูปนะ
<laughs> อะไรแบบ
บอลราคลังเธอยืนถ่ายรูป
เพอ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 เสื้อยืดสวยกันนี่นะ
รูปเงินตราบันทรงลานตึงรถ
ได้เต้ ยืนขึ้นรวมจนเคยเต้น
เป็นเอง
แล้ว
ดาวกีฬาเนี่ยจอยวางละลานทอง
สอง
ถ้าเงินดาวล้านตรงเมียนก็ดาว
อันนี้มันจำใช่ไหมนี่
เกินคืนเงินตา จำเซน
อืม
จองนะ
จองเนี่ยเงินจองใช่ไหม
ก็ก็ทำเลย
จองปุ๊บเขาก็ทำให้เราเลย
ก็เริ่มก่อเลย
อ๋อ ไอ้ที่เขาเดินเดินทำที่อยู่ในคลิปนั่นเขาทำให้คันอื่นเหมือนกัน
อืม
อืม
คันอื่น
อ๋อ
ของ
เขา
เหมือนเขารับ
เรา
จองไว้ตั้งนานเลย
ออเดอร์ปุ๊บเขาก็ทำเลยใช่ไหม
ของของเรานี่คัน
ไม่
เป็นคิวเรา
เขาให้เสร็จก่อน
สุดท้าย เขาเลิกรับแล้ว
อ๋อ
มันถึงเวลาแล้ว
มันต้อง
หมดหน้าฤดูเขาแหละเนาะ
ปีเนี้ยสี่สิบคัน
ผ่าน
สี่สิบคันปาติท
ปีก่อนสามสิบ
ู
สี่สิบคันคันละสามสองสามล้าน
รถเจียเรียน
เพราะแต่ว่าเหล็กมันก็แพงขึ้นอยู่เดะล่ะเนาะเอามาเบิ่งได้พอโพชัวร์มา
อำเภอภาษามีสองคัน รุ่นเดียวกันด้วย
เอาจักอุ่มนี่
เหมือนเดียวกันเลยเนาะ
โอ้จักอุ่มเพราะว่า
เป๊ะเลย
อุ้มเนี่ยกี่ตัน
สองอุ้ม
แต่คนละสีเลยดูแล้ว
สองตัน
เอาเดือนเดียวกันด้วยนะ
อยู่เดือนเดียวกันในพงภาคอีสานเนี่ยแต่รถภาคอีสานเธอตัว
มาสองคันเลย
นะ
สันพงรถเรียนนี่
เขามาส่งพร้อมกันเหรอ
สมบูรณ์ พัฒนา
ให้เขาให้เขาลองอยู่นู่นเลย
โอ้ชายเลย กราบเราเงะเงาะเงะเงาะก่อน
ให้เขาร้องไห้ป่ะ
พอก็เจ๊กเจ๊บัมจำ
เอามันเปลี่ยนหัวได้ด้วยบ่
เราต้องไปไหม ไปต้องไปไหม
ไม่ใช่อ่ะดีรถ
ทำไมมันมีหัว
ไปเลยไปดู
สีข้าวโพด
เอาบ่มันมันเปลี่ยนหัวได้บ่
มันเปลี่ยนได้
ขับได้ขับขอให้
บ่ อื
เกี่ยวโคนเพลงสองล้านเจ็ด
ม อืมมันมีเฮ็ดทุกอย่างตัวนี้
ทำไมปลูกข้าวโพดแล้ว
แถวนั้นเหรอแถวลพบุรีที่เราขับผ่านก่อนถึงเขา
ตอน យើងចាញ់ រត់ในรอยหานี้ว่าយើងទៅចាញ់ព្រោះរត់នេះរួចខ្លួនเลย យើងរត់อันแต่ไว้
ม่วนบ่นน
ไว้เทิน
ได้ข่าวว่าตื่นทีหลังหมู่
นะ พรุ่งนี้เอารถไปวิ่งงานไปกลับหนึ่งกิโลเที่ยวละร้อยบางปะกงเอาแค่ไปแค่คันเดียว
รถใคร เอารถเนี่ยไป
ทำไมให้ไปคันเดียว
มันใกล้ รถมันสี่คันรถพี่พึ่งสองรถออมสินหนึ่ง
เอาไปแต่ก็ดี
เอาใกล้จะเป็นไรก็ไปสองคันก็
แกให้เอาไปคันเดียวมันตักไม่ทันคนขับมันเงอะเงอะยังขับไม่ได้เขาแนะนำมาก็เลย
อ๋อ
อ่าเขาขับเอง
แกหาคนขับให้ตอนสิบโมง
เบิดแล้วโอ้ย
แน่
แล้ว
ที่
งานอยู่ไสกับบ้านป้าปูน
อืม
ไม่คือรถคือ
งาน งาน
ก็นั่นแหละรถพี่กุ้งงานพี่กุ้งไม่ใช่งานเป็นไทย
งานคือ
อ่า
เนี่ยก็รั่วบอลจ่ายเนี่ยนายบากบอลตรงไหนเนี่ยก็รั่วบอล
อ๋อ
ไม่ปากโบหรอกแบบไปกลับหนึ่งกิโลเงี้ย
จ่ายเนี่ย
ไปกลับหนึ่งกิโล
เที่ยวละร้อย
เที่ยวละร้อยไปเท ในหมู่บ้านนี้เหรอ
คือที่จีบอลโตรบอลใจจีเรียนคาเรารถพี่น้องเบตัวเล็กกันเนาะ
โอ้ยนะ
เอ๊ะ
ตอนโมปีตกเปล่าตอนโมปี
ค่ะ
ใส่เสื้อก็ใส่คือกันใครตัวเขาบอกว่าไปไปเพราะเดี๋ยวเขาออกรถ
โอ้ยสีเหลืองมันเป็นแบบ
นอนตั้งแต่ตีสามตื่นแปดโมง
<laughs> อู้สิบ่กวนดังกวมรถบ่
จะ
<laughs> กวนบ่บ่
ร้อน ร้อนเกินปุ๊บก็จะ คนอื่นนั่งไม่ร้อนนั่งร้อนอยู่คนเดียวเนี่ย
บ่ ต้องนั่งข้างหน้า
รอด เงียเลย
เขานอนตกเหวด้วยพี่นกพี่นกนั่งหัวเราะ
โอเคแบบไหน
<laughs> ก็แบบมันตื่นอ่ะปุ๊บ
มันนอนอยู่ดีๆเนาะ สภาพมันกระโดด กระโดดเลย
หัวเราะกันอ่ะ ก็กำลังฝันเลย
นอนในรถนี่นะ
ไปรับในรถ
ก็ตกพี่ก็
แล้วแบบ
เคยเป็นเหรอ
นอนตกเหว
มันกระโดดเลย มันกระโดดเลย
เฮ้ยปุ๊บมันตกใจเนาะ
ตกหลุมหรือเปล่าขับรถตกหลุมหรือเปล่าไม่
ไม่
รถนี่คลื่นเลย
นี่ ขับรถไม่ได้เบรกไฟแดงเอาเลยฟูว่าเนี่ยตัวจับเราเลยอย่างอื้อ
โอ้เต้าอยู่นะจะได้เกี่ยแต่พ่อบ้านในลัว
ลืมไปเลย
บ่
เขาก็เขาก็นั่งเงี้ยทำไมพี่นิกไม่ชะลอวะจนพอพูดว่าเนี่ยตัวจับเราเบรก
ถอยรถกลับมาไหม
ตี
ถอยเลยมันยังไม่เลย
เบรกแล้วเนาะ
อยู่ไกลอยู่
บ่โอ
อือ
อยู่ไกลอยู่หนูเนาะพี่นี่กับเตี้ยมพงเนาะ
้
เด็กเด็ก
ราบล่อแต่เต้าคลัง
รับไหนบ่ตัว
ว่าเต้าเยอะอีกแล้วหรอ ไอ้เองก็
ความ
ลืมคิดบ่
มามาไว้จบอันลุ่มกี่เจริญพอ
ถึงไอ้จาเคลียร์แล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะ
แต่ว่ารถไฟตุ่มแต่แต่ไป
แล้วมันจุกตรงเนี้ย
โตบัดจับต่อเก
ข้างคลองบ่ไปทางข้างคลองบ่
มันตึกแบบรถพี่เล็กมัน
บ่พอ
เข้า
เตี้ยเลยมัน
ฮะ
ไปข้างคลองบ่
ก็ตึก
ไปเกี่ยวปั๊บไป
เออตามคลองนั่นแหละ
บ่ <laughs> พ่อไปแล้ว
ไฟแดง
พ่อแค่รถบิ๊กอัพน่ะ
โอ้เนี่ย
<laughs> แค่นี้รถรถใหญ่อ่ะโอ้บ่อยากสิเว้าเลย
โอ้นี่ลูด
นิ่มอยู่เด้เจ็ด้ร้อยอ่ะเนาะ
โอ เจ็ดร้อยนิ่มเออนิ่มอยู่
ไหนพี่โนเขาทำทางใหม่แล้วทำทางใหม่อะไร
อืม
เอาถ้าถ้าไอ้ตรงนั้นยังไม่ทำไปยิ่งกว่านี้อีก
โอ้เป็นลูดจ้ะ
ว่าบางกีฬายานมันกินมา
มันไปอย่างนี้
นั่นแหละ
เตะ
เลย
เนี่ย
พ่อคิดดูอะ
ไอ้ตรงที่
เป็นร่องไหม
พ่อบอกจะมานั่งรถเล่น <laughs> อุ้ยข้างคลองเนี่ยยับจะ
มันมันซ้ายขวา
เออ
นัก
มันข้างคลองอ่ะ
ขับซ้ายขวาเลยตุบ
มันไม่ใช่คลื่นอย่างนี้นะมัน
ถ้ารถปีอัพ
มัน
คลื่นแบบ
เด้อนี่
ไม่ได้เนี้ย
แบบนี้
เอียงซ้ายเอียงขวาเลย
มันเป็นหลุม
แต่จะเรียนนี่ใหญ่
มันเป็นอย่างนี้น่ะมันฟุบ
มันเจ้ากระบูนเออมันเคย
ฟุบเจนะ
ขวาที่
กระบูนอย่างของจะเรี
ขา
<laughs>
ยนจริงๆเด้เนาะ
นขวา
เรียนทีนี้เดินตามใจ
คนใส่เสื้อสีสี
ชื่อ ชื่อชื่อไอ้รถความ
สีเสื้อแขนยาวนั่นบอกเป็นเจ้าของร้าน
รถนั่น
ก็ไป
อ่
แบบเขาใส่เสื้อเหมือนกันหมดเล
เบรก
า
ย
นั่นแหละ
บนกี่โปรลังเนาะ
ที่ จากแล้ว
บน
แกไม่ค่อยถือตัว
<laughs> อ๋
แล้ว
ขับ
ค่ะคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ แต่
กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย
ขับรถไถขามันไม่ถึงไหน
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
มันก็ขยับมาฝั่งนี้เหยียบปาก
รถแมคโคร
ก็ไอ้เขียว
สวัสดีค่ะ
รถ
มันขับตั้งแต่ด้านมันขับนั่นเลย
ขับมาตั้งแต่เล็ก